พามาชมต้มปลาทูครับผม ปลาทูแล้ว เนี่ย
ต้มอ้อย
ปลาทูต้มอ้อย รสชาติออกหวานหวานเค็มๆหน่อยๆ ข้างล่างรองพื้นด้วยอ้อยนะครับ อ้อย อ้อยบ้านเราเองครับ นี่
อ้อยอย่างนี้
นี่อ้อยนี่ ปลาทูสดตาดำๆเลยครับผม ซื้อมาจากแม่กลอง นี่ น้องชายซื้อมาฝาก เดี๋ยวพอเวลาเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการทำครับผม ใส่เกลือหน่อยไหมใช่ไหม
ใส่แค่
ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง
จานหน่อย
น้ำตาล แล้วก็อ้อย ครับผม นี่ครับ ใส่ซีอิ๊วแล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนะครับ
น้ำตาลนิดหน่อย สีแดง
ใส่ซีอิ๊วเพื่อ ให้สีออกดำๆแดงๆนะครับ
สีสีสั้น
นี่สีซีอิ๊วดำ นี่นะครับ เริ่มมีฟองแล้ว พอตั้งไปเรื่อยๆ เริ่มมีฟองนะครับ เดี๋ยวจะตักฟองออกเรื่อยๆนะครับ ตักฟองออกได้ไม่คาวนะ
บอกไป
อันนี้นะครับ คือเสร็จแล้วนะครับ ต้มไปประมาณสัก อันนี้ประมาณสามสิบนาทีนะครับ สี่สิบนาที นะฮะ น้ำก็จะประมาณนี้ ออกเค็มๆหวานๆนะครับ
เดี๋ยวเอาตัว ตัวรอปอกปืน
ท้องแตกไปแล้ว
อืม
โอ้ยิ่งต้มนานยิ่งเปื่อยนะครับ รสชาติจะออกหวานๆเค็มๆ อร่อยครับ หวานธรรมชาติหอมครับ
เค็มนำหน้า
อ่า ต้องเค็มนำหน้านะครับ แม่บอก นี่ เรา ปลาทูสดเนื้อจะนิ่มครับ ครับ น่ากินครับ